ถ้าคุณเป็นตำรวจแล้วเข้าไปในบ้านร้างเพียงเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ปกติแต่กลับพบว่าที่นั่นเป็นรังของฆาตกรต่อเนื่อง คุณจะทำอย่างไร แต่ถ้าคุณรู้ตัวอีกที ประตูทางออกหายไปแล้ว และมีบางอย่างในความมืดกำลังจ้องมองคุณอยู่ นี่ไม่ใช่แค่คดีปกติแต่มันคือฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ตำรวจสองนายที่เข้าไปในบ้านหลังนี้ มีเพียงคนเดียวที่อาจได้กลับออกมาแต่เขาจะกลับออกมาในสภาพไหน ไฟฉายส่องผ่านความมืดเผยให้เห็นฝุ่นก่อตามขอบหน้าต่างกลิ่นเหม็นอับคลุ้งอยู่ในอากาศพื้นไม้ลั่นเอียดทุกครั้งที่เหยียบลงไป ร้อยตำรวจตรีวิชัยเดินนำข้างหลังมีจ่าสมชายคอยระวังหลังประตูบ้านไม่ได้ล็อกไว้เหมือนเจ้าของบ้านรอให้ใครบางคนเข้ามา พวกเขาได้รับแจ้งว่ามีเสียงกรีดร้องดังมาจากที่นี่แต่เมื่อมาถึงทุกอย่างกลับเงียบสนิท โต๊ะกินข้าวมีจานข้าวครึ่งจานช้อนตกอยู่ข้างพื้นเหมือนไม่มีใครเก็บมาเป็นวันผ้าม่านขาดเป็นริ้วเหมือนมีมือข่วนอย่างบ้าคลั่ง วิชัยหรี่ตาลงจ้องไปที่ตู้โชว์เขาเห็นรูปถ่ายแปลกๆคนในรูปหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงเหมือนไม่ใช่รูปถ่ายธรรมดา สมชายหยิบรูปขึ้นมาดูสัมผัสได้ถึงความเย็นแปลกๆที่ซึมผ่านปลายนิ้ว ลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาอย่างไม่มีที่มารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า วิชัยชะงักเท้าหยุดอยู่หน้าประตูห้องห้องหนึ่งมันแง้มอยู่เล็กน้อยกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากข้างใน เขายกมือขึ้นช้าๆผลักประตูเปิดออก สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจขาดห้วง สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจขาดห้วง ภายในห้องมืดสลัวมีเพียงแสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะที่กระพริบเป็นระยะเผยให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนลวกๆราวกับใครบางคนขีดมันด้วยเล็บ ตรงกลางห้องมีเก้าอี้เก่าตัวหนึ่งบนเก้าอี้มีตุ๊กตาผ้าขาดวิ่น ถูกมัดตรึงไว้กับพนักพิงด้วยเชือกเส้นหนาใบหน้าของตุ๊กตาถูกเย็บใหม่ดวงตากลมโตเบิกโพลงเหมือนกำลังจ้องมอง ร้อยตำรวจตรีวิชัยขยับเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกขณะเขาก้มลงมองที่พื้นเห็นรอยคราบบางอย่างแห้งเกรอะกรังติดอยู่ กลิ่นคาวลอยมาปะทะจมูก จ่าสมชายเดินเข้ามาข้างหลังกระซิบเสียงสั่นผู้หมวดผมว่าเราต้องเรียกกำลังเสริม ยังไม่ทันที่วิชัยจะตอบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากมุมห้อง แกรก เหมือนเสียงอะไรบางอย่างเลื่อนออกจากที่เดิม เขาหันขวับไปมองเห็นเงาดำบางอย่างเคลื่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า มือขวาขยับไปที่ปืนสัมผัสกับด้ามเย็นเฉียบเขาส่งสัญญาณให้สมชายคอยระวังก่อนจะค่อยๆย่องไปทางตู้เสื้อผ้า กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นทุกก้าวที่เดินเข้าไป มือค่อยๆเอื้อมไปจับลูกบิดบีบมันแน่นแล้วกระชากประตูเปิดออก ข้างในนั้นมืดสนิทแต่สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทั้งสองคนต้องถอยกรูด มีร่างหนึ่งถูกแขวนอยู่กลางตู้เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผิวซีดจนแทบเป็นสีขาวตาเบิกกว้างลิ้นจุกปาก มันไม่ใช่เพียงร่างเดียวรอบๆนั้นยังมีอีกหลายร่างที่ถูกแขวนเรียงกันเหมือนหุ่นกระบอก บางร่างถูกหั่นเป็นชิ้นๆวางซ้อนกันอยู่ด้านล่าง เสียงครืดคราดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มาจากข้างหลัง สมชายหันขวับไปมองเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ที่หน้าประตู แสงไฟกระทบใบหน้าเผยให้เห็นรอยยิ้มเหยียดกว้างดวงตาวาวโรจน์เหมือนนักล่า ก่อนที่ใครจะได้ขยับเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ไม่ใช่เสียงของพวกเขาเอง มันมีบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้มากกว่าที่พวกเขาคิด เสียงฝีเท้าหนักๆยังคงดังอยู่จากทางเดินด้านนอกไม่ใช่เสียงของพวกเขาเอง วิชัยกำปืนแน่นหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้สมชายยกปืนขึ้นเล็งไปที่เงาดำตรงหน้าประตูร่างนั้นยังคงยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือดกับรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นมนุษย์ อย่าขยับวิชัยตะโกนเสียงแข็ง แต่ร่างนั้นกลับค่อยๆเอียงคอช้าๆดวงตายังคงจ้องตรงมาแสงไฟกระพริบวูบหนึ่งเงาดำดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม สมชายขยับถอยหลังรู้สึกเหมือนมีสายตาอีกหลายคู่จ้องมองจากความมืดเสียงแหลมเล็กดังมาจากภายในตู้เสื้อผ้าราวกับมีบางอย่างดิ้นคลุกคลักอยู่ด้านใน เหงื่อไหลซึมทั่วฝ่ามือ ออกไปจากที่นี่กันเถอะสมชายกระซิบ แต่วิชัยรู้พวกเขาออกไปไม่ได้ไม่ใช่ตอนนี้ เขาค่อยๆก้าวถอยหลังดึงวิทยุสื่อสารขึ้นมา แต่สัญญาณกลับเงียบสนิทมีเพียงเสียงซ่าเบาๆคล้ายเสียงลมหายใจของใครบางคน ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรเงาดำตรงหน้าก็ก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงรองเท้าขูดไปกับพื้นไม้แหลมเสียดหู ประตูห้องที่พวกเขาเปิดค้างไว้ปิดลงเองช้าๆเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังผลักมัน วิชัยยกปืนขึ้นเล็งนิ้วแตะไกปืน แต่ทันใดนั้นประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกอย่างแรงร่างที่ถูกแขวนอยู่ด้านในร่วงลงมากระแทกพื้นเสียงดังหนักแน่นกลบทุกอย่างไปชั่วขณะ ร่างนั้นขยับ สมชายผงะถอยหลังหัวใจแทบหยุดเต้นมือสั่นจนเกือบทำปืนหลุด ดวงตาของศพที่ควรจะแห้งกรังกลับกลอกไปมาเหมือนกำลังมองตรงมาที่พวกเขา เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากเงามืดช่วยฉันที เสียงนั้นไม่ได้มาจากร่างที่นอนอยู่แต่มาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน เสียงประตูหน้าบ้านเปิดออกเองช้าๆลมเย็นพัดวูบเข้ามาพาเอากลิ่นเหม็นเน่ากระจายไปทั่ว แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมมาก มันอยู่ข้างหลังพวกเขาแล้ว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า วิชัยหันขวับไปด้านหลังปืนในมือสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวสมชายกำปืนแน่นเล็งไปที่เงาที่กำลังเคลื่อนตัวออกจากมุมมืด แสงไฟกระพริบอีกครั้งเผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ในชุดเสื้อเปื้อนเลือดผิวหนังซีดขาวเหมือนศพตรงมุมปากยังมีรอยเปื้อนบางอย่างเป็นคราบสีคล้ำ มันยืนนิ่งไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ดวงตานั้นยังคงจ้องพวกเขาเหมือนนักล่ากำลังเล่นกับเหยื่อ หมวดสมชายกระซิบเสียงแหบแห้งเต็มไปด้วยความกลัว ทันใดนั้นร่างนั้นก็ก้าวเข้ามาเสียงเท้าขูดไปกับพื้นไม้ดังสะท้อนในความเงียบ วิชัยตัดสินใจยิงทันทีกระสุนแหวกอากาศไปโดนกลางอกเป้าหมายเสียงกระทบหนักแน่นแต่ร่างนั้นไม่ล้มลง มันยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่สะดุ้งไม่ขยับ รอยยิ้มที่มุมปากกว้างขึ้นเล็กน้อยดวงตาเบิกกว้างขึ้นกว่าเดิม เหมือนมันกำลังสนุก จากนั้นมันก็กระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็ว วิชัยถอยหลังสุดแรงร่างนั้นพุ่งผ่านอากาศมาในเสี้ยววินาทีรวดเร็วผิดมนุษย์มนา สมชายยิงสวนกระสุนพุ่งเข้าใส่ศีรษะเต็มแรงแต่ร่างนั้นกลับพลิกตัวหลบได้อย่างง่ายดาย มือใหญ่ซีดขาวตวัดเข้าหาวิชัยเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้างเฉียดปลายนิ้วเพียงนิดเดียวแต่ความเย็นยะเยือกแล่นผ่านไปทั่วร่างเหมือนถูกแตะด้วยก้อนน้ำแข็ง ออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้สมชายตะโกนก่อนจะกระโจนไปที่ประตู แต่เมื่อมือแตะที่ลูกบิดประตูกลับไม่เปิด เหมือนมีบางอย่างกดทับไว้จากอีกด้านหนึ่ง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกมุมของบ้าน ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน แล้วไฟก็ดับวูบลงในทันที ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมิด และเสียงฝีเท้านับสิบก็ดังก้องอยู่รอบตัวพวกเขา เสียงฝีเท้านับสิบดังรอบตัวพวกเขา วิชัยยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดสมชายอยู่ข้างๆหายใจหอบหนักเสียงขยับของบางสิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆรอบตัวพวกเขา หมวดเปิดไฟฉายเร็วสมชายกระซิบเสียงสั่น วิชัยรีบหยิบไฟฉายจากเข็มขัดมือสั่นเล็กน้อยก่อนจะกดเปิดแสงไฟวูบขึ้นทันทีส่องไปยังความมืดรอบตัว แต่ไม่มีอะไรอยู่ที่ตรงนั้น เสียงฝีเท้ายังคงดังแต่แสงไฟกลับจับต้องอะไรไม่ได้ มันเหมือนเสียงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ จู่ๆเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากทางเดินชั้นบนเสียงแหลมสูงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านฟังดูไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ สมชายสะดุ้งสุดตัวยกปืนขึ้นเล็งไปที่บันได นั่นเสียงบ้าอะไร เสียงนั้นไม่หยุดมันดังขึ้นอีกเหมือนมีบางอย่างกำลังทุกข์ทรมาน วิชัยสูดลมหายใจเข้าก่อนจะตัดสินใจเดินขึ้นบันไดช้า ฮ่าฮ่า ทุกย่างก้าวที่เดินขึ้นไปพื้นไม้ลั่นเอียดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นทุกขณะราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเน่าเปื่อยอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า เมื่อถึงชั้นบนวิชัยค่อยๆหมุนไฟฉายส่องไปรอบ ฮ่าฮ่า ทางเดินยาวทอดลึกเข้าไปในเงามืดมีประตูหลายบานเรียงกันเป็นแนวเหมือนกำลังเลือกให้พวกเขาเปิดเข้าไปดู แต่เสียงกรีดร้องนั้นดังมาจากประตูสุดทาง สมชายกลืนน้ำลายหันมองวิชัยเหมือนกำลังลังเล เราต้องเปิดมันไหม วิชัยไม่ตอบเขาก้าวไปข้างหน้ามือค่อยๆเอื้อมไปที่ลูกบิด มันเย็นเฉียบราวกับจับก้อนน้ำแข็ง แล้วก่อนที่เขาจะได้หมุนประตูเสียงหัวเราะแหลมสูงก็ดังขึ้นจากข้างหลัง สมชายหันขวับไปทันทีไฟฉายในมือส่องไปยังเงาที่กำลังเคลื่อนไหว สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน มันกำลังมองมาที่พวกเขา พร้อมกับร่างอื่นๆที่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากเงามืดรอบตัว เงาร่างสูงใหญ่อยู่ที่ปลายทางเดิน แต่ไม่ใช่แค่ร่างเดียว รอบตัวพวกเขามีเงาร่างอื่นๆค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืดแต่ละร่างสูงชะลูดผิดธรรมชาติผิวซีดเซียวดวงตาว้าแหว่งบางตัวไม่มีริมฝีปากเหลือเพียงฟันที่ยิ้มเสยะออกมา เสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกเข้ามามันไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน วิชัยยกปืนขึ้นนิ้วแต่ไกลสมชายขยับถอยหลังจนหลังชิดกำแพง นี่มันบ้าอะไรกันสมชายพึมพำร่างเหล่านั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาไม่มีเสียงฝีเท้าพวกมันลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยเหมือนกำลังเคลื่อนไหวในมิติที่ผิดเพี้ยน แสงไฟฉายกระทบใบหน้าของหนึ่งในพวกมันดวงตาโพรงลึกเบิกกว้างผิวหนังเหี่ยวย่นเหมือนผ่านความตายมาแล้วหลายครั้ง แล้วมันก็อ้าปาก แต่ไม่มีเสียง สิ่งที่ออกมาจากปากของมันไม่ใช่เสียงกรีดร้องแต่เป็นเงาดำบางอย่างที่ค่อยๆไหลซึมออกมาคล้ายควันหนาทึบแผ่กระจายไปทั่วทางเดิน ไฟฉายกระพริบวูบหนึ่งก่อนจะหรี่ลงเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า หมวด เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ สมชายตะโกน แต่วิชัยรู้พวกเขาถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว เงานั้นขยับเร็วขึ้น เสียงกระซิบดังแผ่วเบาอยู่ข้างหู พวกแกไม่ควรมาที่นี่ แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นพร้อมกัน เงาทั้งหมดพุ่งเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกันอย่างรวดเร็ว ไฟฉายดับวูบเสียงของสมชายหายไปในทันทีเหลือเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงของวิชัย เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดึงลงไปที่ไหนสักแห่ง มือข้างหนึ่งคว้าจับไปในความมืดพยายามจะยึดอะไรบางอย่างไว้แต่กลับสัมผัสได้เพียงอากาศเย็นเยียบ แล้วจู่ๆแสงไฟจากชั้นล่างก็ติดขึ้นเองราวกับบ้าน หลังนี้กำลังเล่นเกมกับพวกเขา แต่สมชาย ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว สมชายหายไปแล้ว วิชัยหันขวับไปมาส่องไฟฉายไปรอบตัวแต่ไม่มีเงาของสมชายอยู่ที่ไหน เลยราวกับเขาหายไปในอากาศ สมชายอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบและเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทุกทิศทาง ร่างเงาดำที่เคยล้อมรอบพวกเขาหายไปหมดแล้ว ราวกับพวกมันไม่เคยมีตัวตน แต่ความรู้สึกแปลกๆยังคงอยู่วิชัยสัมผัสได้ถึงสายตาหลายคู่ที่ยังจ้องมองจากที่ไหนสักแห่ง เขาหันไปที่ประตูห้องสุดท้ายเสียงกรีดร้องที่เคยดังจากข้างในเงียบลงไปแล้ว หรือสมชายจะอยู่ข้างใน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิด มันยังคงเย็นเฉียบเหมือนก่อนหน้านี้ เสียงหัวใจเต้นดังในหู เขากลั้นหายใจแล้วผลักประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสนิทแสงไฟฉายส่องไปตามผนังเผยให้เห็นรอยมือเปื้อนเลือดขีดเขียนไปทั่ว ช่วยฉัน เสียงนั้นดังขึ้นจากมุมห้อง เขาหันไฟฉายไปทันที ร่างของสมชายอยู่ตรงนั้นถูกมัดติดกับเก้าอี้เก่าๆศีรษะพับลงมือและขาแน่นิ่ง สมชาย เขารีบพุ่งเข้าไปปลดเชือกออกอย่างรวดเร็ว สมชายตัวเย็นเฉียบเหมือนเพิ่งถูกดึงออกมาจากช่องแช่แข็ง วิชัยเขย่าตัวเพื่อนเบาๆ ได้ยินฉันไหม สมชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ดวงตาของสมชาย มันเป็นดวงตาสีดำสนิทไร้แววไม่มีแสงสะท้อน ปากของสมชายค่อยๆแย้มยิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากลำคอของเขา แกมาช้าไปแล้ว วิชัยถอยหลังทันทีมือคว้าปืนขึ้นมาเล็งแต่ขาเขาแข็งจนแทบขยับไม่ได้ แล้วไฟฉายในมือก็ดับลงอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นรอบตัว เงาดำทั้งหมดกลับมาอีกครั้ง คราวนี้พวกมันอยู่ใกล้กว่าเดิมมาก เงาดำทั้งหมดอยู่ใกล้กว่าเดิม วิชัยหายใจถี่ขึ้นมือยังคงเล็งปืนไปที่สมชายแต่ร่าง ตรงหน้ากลับไม่ขยับยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ แต่ดวงตาสีดำสนิทของสมชายจ้องตรงมา สมชาย ไม่มีเสียงตอบกลับ เงาดำที่อยู่รอบตัวเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังไปทั่วห้องแต่ไม่มีเงาใดมีร่างกายชัดเจนพวกมันเหมือนเงาลางๆที่สามารถซึมผ่านกำแพงได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังมาจากทุกทิศทาง ไฟฉายดับลงสนิท วิชัยตัดสินใจกระชากตัวสมชายขึ้นมากึ่งลากกึ่งอุ้มออกจากเก้าอี้หวังจะพาออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด แต่แล้ว มือของสมชายจับแขนของวิชัยแน่น แรงบีบมหาศาลราวกับคีมเหล็กมือเย็นเฉียบผิดมนุษย์ อย่าไปสมชายพูดขึ้นเสียงของเขาแหบพร่าเหมือนไม่ใช่เสียงเดิม วิชัยสะบัดตัวออกสุดแรงแต่สมชายยังคงจับไว้แน่นดวงตาสีดำสนิทนั้น เริ่มคลายออกเผยให้เห็นบางอย่างที่อยู่ข้างใน มันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์แต่เป็นความมืดที่มีบางสิ่งขยับไหวอยู่ข้างใน หมวดสมชายพูดอีกครั้งคราวนี้เสียงของเขากลับมาเหมือนเดิม วิชัยลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะจับไหล่เพื่อนแน่น นายยังอยู่ใช่ไหม ฉันไม่รู้ เสียงนั้นสั่นไหวเหมือนกำลังสู้กับบางอย่าง เงาดำรอบตัวเริ่มพุ่งเข้ามาใกล้ขึ้นพวกมันเคลื่อนที่เร็วกว่าก่อนหน้านี้ วิชัยตัดสินใจกระชากตัวสมชายออกไปจากเก้าอี้พุ่งตรงไปที่ประตู เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นรอบตัวผนังห้องสั่นสะเทือนเหมือนบ้านทั้งหลังจะถล่มลงมา เขากระชากประตูเปิดออกวิ่งไปตามทางเดินโดยไม่หันกลับไปมอง เงาดำยังคงไล่ตามมาเสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบดังอยู่รอบตัว แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปถึงบันได ประตูหน้าบ้านกลับเปิดอ้าออกเองช้า ฮ่าฮ่า และบางอย่างกำลังยืนรอพวกเขาอยู่ตรงนั้นประตูหน้าบ้านเปิดออกเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า ร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นสูงใหญ่เงาทะมึนซ่อนใบหน้าไว้ในเงามืด วิชัยหยุดชะงักขณะที่สมชายยังคงหายใจแรงหอบเหนื่อยจากการวิ่งหนี ใครวิชัยกระซิบพยายามเล็งปืนไปที่ร่างตรงหน้า เงานั้นไม่ตอบแต่ขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว แสงไฟจากด้านนอกส่องเข้ามาเผยให้เห็นบางส่วนของร่างนั้น มันไม่ใช่เงา แต่มันเป็นมนุษย์หรือเคยเป็นมนุษย์มาก่อน ผิวหนังของมันแห้งเหี่ยวซีดขาวมีรอยเย็บเป็นแนวยาวทั่วทั้งตัวเหมือนมีใครบางคนประกอบร่างนี้ขึ้นมาใหม่จากชิ้นส่วนของศพ ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิทเหมือนกับที่เคยอยู่ในดวงตาของสมชายเมื่อครู่ ออกไปไม่ได้เสียงแหบพร่าดังออกมาจากปากของมันเสียงต่ำและเย็นชาราวกับไม่ได้มาจากมนุษย์ สมชายกระชากแขนเสื้อของวิชัยหมวดเราต้องไป แต่ทันใดนั้นประตูหน้าบ้านปิดลงเองด้วยแรงกระแทกมหาศาล เสียงกรีดร้องจากเงาดำด้านหลังดังขึ้นอีกครั้งพวกมันใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า วิชัยกัดฟันแน่นกระชากสมชายให้หันกลับไปยังทางเดินอีกครั้งทางเดียวที่พวกเขาไปได้ตอนนี้คือเข้าไปลึกกว่าเดิม เงาดำพุ่งเข้ามา วิชัยเหนี่ยวไกปัง กระสุนเจาะเข้าไปในร่างของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าประตูแต่แทนที่มันจะล้มลงมันกลับขยับหัวไปด้านข้างเหมือนไม่รู้สึกเจ็บ รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นที่ใบหน้าแห้งเหี่ยวนั้น ไม่มีใครหนีออกไปได้ ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าก็สั่นสะเทือน บ้านทั้งหลังเริ่มส่งเสียงลั่นดังเอียดเหมือนกำลังจะพังทลาย เพดานด้านบนเริ่มแตกร้าวฝุ่นผงร่วงลงมา เสียงกระซิบที่เคยดังแผ่วเบอบัดนี้กลายเป็นเสียงกรีดร้องอันโหยหวน แล้วทันใดนั้น พื้นใต้เท้าของวิชัยและสมชายก็แตกออก พวกเขาร่วงลงไปในความมืดเบื้องล่าง และในเสี้ยววินาทีก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ วิชัยเห็นว่าสิ่งที่อยู่ข้างล่างนั้น ไม่ใช่พื้นธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยร่างของใครบางคน ที่เคยพยายามหนีออกจากที่นี่มาก่อน ร่างของวิชัยและสมชายร่วงลงไปในความมืด พวกเขากระแทกพื้นอย่างแรงวิชัยรู้สึกเหมือนกระดูกทั้งร่างแทบแหลกสัมผัสแรกที่รู้สึกได้คือพื้นแข็งกระด้างแต่กลับอุ่นแปลก ฮ่าฮ่า เขาค่อยๆลืมตาขึ้นแสงไฟฉายที่ยังคงถืออยู่ส่องให้เห็นภาพเบื้องหน้า พื้นรอบตัวเขาไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ปูน แต่มันคือร่างมนุษย์นับสิบนับร้อย บางร่างแห้งเหี่ยวเป็นซากศพเก่าแก่แต่บางร่างยังดูใหม่เหมือนเพิ่งถูกโยนลงมาที่นี่เมื่อไม่นานมานี้ เสียงลมหายใจหอบหนักดังอยู่ข้างๆสมชายยังคงนอนอยู่ใกล้ๆสายตาของเขาเบิกโพลงเมื่อเห็นสิ่งเดียวกัน หมวดที่นี่มันอะไรสมชายพยายามยันตัวลุกขึ้นเสียงของเขาสั่นเทา แต่ก่อนที่วิชัยจะตอบร่างหนึ่งขยับอยู่ใต้พวกเขา มือซีกขาวโผล่พรวดขึ้นมาจากใต้ซากศพคว้าข้อเท้าของวิชัยแน่น เขาสะดุ้งสุดตัวรีบสะบัดออกแต่แรงที่จับไว้แน่นราวกับกรงเล็บเหล็ก เสียงครางต่ำๆดังขึ้นจากร่างที่เพิ่งขยับมันไม่ใช่เสียงมนุษย์ปกติแต่เป็นเสียงแหบพร่าผิดธรรมชาติ สมชายคว้าปืนขึ้นมาแต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกเสียงหัวเราะคุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของสิ่งที่เคยยืนขวางประตูไว้เมื่อครู่ ที่นี่คือที่ของพวกเจ้าแล้ว ร่างสูงใหญ่นั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันยืนอยู่บนขอบหลุมมองลงมาที่พวกเขาจากเบื้องบน เงาดำจำนวนมากค่อยๆก่อตัวอยู่รอบตัวมัน พวกมันคืบคลานลงมาตามขอบหลุม ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้ จากนั้นเงาดำก็พุ่งลงมาพร้อมกัน วิชัยพยายามคว้าสมชายดึงตัวเขาให้ถอยหนีแต่ไม่มีทางไปพวกเขาถูกล้อมเอาไว้หมดแล้ว เงาดำเริ่มโอบรอบตัวพวกมันเย็นเฉียบความรู้สึกเหมือนเลือดในกายกำลังถูกดูดออกไปทีละนิด สมชายเริ่มตัวสั่นดวงตาของเขาเบิกกว้าง หมวดฉันได้ยินเสียงพวกมัน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในหัวของวิชัยเช่นกัน เสียงของคนที่เคยตายในที่แห่งนี้ มาอยู่กับพวกเรา อย่าขัดขืน ความตายไม่ใช่จุดจบ เงาดำแทรกซึมเข้าไปในร่างของสมชายดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง เขาหันมาหาวิชัย และยิ้มออกมา หมวดอยู่ที่นี่กับฉันเถอะ วิชัยชะงักไปชั่วขณะดวงตาของสมชายไม่เหมือนเดิมอีกแล้วความมืดที่เคยอยู่ในร่างของสิ่งมีชีวิตอื่นๆกำลังคืบคลานเข้ามาแทนที่เขา แต่วิชัยยังไม่ยอมแพ้ ไม่ นายต้องออกไปจากตรงนี้ เขากระชากตัวสมชายแต่ร่างของเพื่อนเขาแข็งทื่อและเย็นลงทุกวินาทีเงาดำกำลังกลืนกินตัวเขาช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เช่นกัน จงปล่อยให้ความมืดกลืนกินเจ้า แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาแทนที่เสียงกระซิบ เสียงของสมชายเอง หมวดช่วยฉัน เพียงชั่ววินาทีนั้นวิชัยเห็นแววตาของสมชายกลับมาเป็นปกติเพียงชั่วพริบตาเดียวก่อนที่มันจะถูกความมืดกลืนไปอีกครั้ง วิชัยกัดฟันแน่นไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้สมชายหายไปตรงนี้ เขาสูดหายใจลึกมือกำปืนแน่นก่อนจะหันไปมองรอบตัว ไม่มีทางออกเงาดำคืบคลานมาทุกทิศทุกอย่างรอบตัวเขากำลังถูกกลืนกิน แต่ที่กลางหลุมนั้น เขาเห็นบางอย่างกำลังเรืองแสงอยู่ใต้ซากศพ มันเป็นแสงสีขาวสว่างริบหรี่เหมือนกับบางสิ่งกำลังถูกฝังเอาไว้ บางทีนั่นอาจเป็นกุญแจของที่นี่ วิชัยตัดสินใจพุ่งตัวไปข้างหน้ากวาดศพออกไปเพื่อคว้าสิ่งนั้นมา เงาดำพุ่งตามมา มือเย็นเฉียบคว้าหลังเขาเขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะถูกดูดลงไปในความมืด แต่เขาเอื้อมมือไปแตะแสงนั้นได้ทัน ทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง เงาดำทั้งหมดชะงักราวกับถูกแช่แข็งกลางอากาศ ร่างของสมชายเริ่มสั่นอย่างรุนแรงดวงตาของเขากลับมามีแววตาอีกครั้ง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น ความมืดเริ่มสลายตัวเองช้า ฮ่าฮ่าพื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนอีกครั้ง บ้านทั้งหลังเริ่มพังทลายลงมา และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง วิชัยรู้สึกได้ว่า เขากำลังจะถูกดึงออกจากที่นี่ หรืออาจจะจมลึกลงไปกว่าเดิม แรงดึงมหาศาลกระชากวิชัยไปข้างหลัง ร่างของเขาถูกเหวี่ยงกระแทกพื้นอย่างแรงหัวกระแทกกับเศษไม้ที่แตกกระจายร่างกายชาไปครึ่งซีก เขาพยายามลืมตาพื้นดินยังคงสั่นสะเทือนเสียงกรีดร้องของเงาดำดังระงมไปทั่วทั้งหลุม สมชายทรุดลงไปกับพื้นมือสั่นเทาเหมือนพยายามจะสู้กับบางอย่างที่อยู่ในตัวเขา หมวดฉันมันอยู่ในตัวฉัน ดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติแค่เสี้ยววินาทีก่อนที่ความมืดจะไหลย้อนกลับมาอีกครั้งร่างกายของสมชายกระตุกเหมือนถูกควบคุมโดยบางสิ่ง เงาดำที่เคยโอบรอบตัวเขาค่อยๆไหลเข้าไปในร่างของสมชายทั้งหมด เสียงกระซิบรอบตัวเงียบลง แต่แทนที่มันจะหายไปทุกอย่างกลับเงียบสงัดราวกับทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว สมชายเงยหน้าขึ้นช้าๆริมฝีปากของเขาแย้มเป็นรอยยิ้มกว้าง หมวดเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสมชายอีกต่อไปมันทุ้มต่ำลึกและเย็นเยียบ วิชัยรู้ทันที สิ่งที่เคยอยู่ในเงาดำทั้งหมดตอนนี้อยู่ในร่างของสมชาย แสงสีขาวที่เขาเคยสัมผัสเมื่อครู่เริ่มมอดดับลงในมือเขา ไม่มีอะไรหยุดมันได้อีกแล้ว หมวดร่างของสมชายเดินเข้ามาใกล้ดวงตาสีดำสนิทจ้องลึกเข้ามา นายไม่มีทางหนี มือของสมชายเอื้อมมาหาเขานิ้วเรียวยาวกว่าปกติเล็บของมันกลายเป็นสีดำ ร่างของวิชัยสั่นไปทั้งตัวเขายกปืนขึ้นมาเล็งมือสั่นจนแทบกดไกปืนไม่ไหว สมชายถ้านายยังอยู่ขอให้ตอบฉัน ร่างตรงหน้าหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งเหมือนมีบางอย่างกำลังต่อสู้กันภายใน ก่อนที่เสียงของสมชายจะดังขึ้นแผ่วเบาฆ่าฉันซัก วิชัยกัดฟันแน่นนิ้วแตะที่ไกปืน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แกทำไม่ได้หรอก เงาดำโอบร่างสมชายไว้ทั้งหมดดวงตาของเขาเปลี่ยนไปเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง ฉันจะอยู่กับแกตลอดไป จากนั้นแรงมหาศาลกระชากวิชัยให้ล้มลง พื้นใต้เขาแตกออกอีกครั้ง และเขาก็ร่วงลงไปในความมืด ครั้งนี้ลึกกว่าครั้งก่อน ร่างของวิชัยร่วงลงไปในความมืดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังร่วงลงเหวลึกไร้ก้นบึ้งอีกต่อไปแต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในที่ที่ไร้ ซึ่งกาลเวลาเสียงรอบข้างเงียบลงไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเสียงกรีดร้องมีเพียงเงามืดที่ห้อมล้อมเขา แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น หมวด เสียงของสมชาย วิชัยหันมองรอบตัวแต่ทุกอย่างเป็นสีดำ สมชายนายอยู่ไหน เงาสีดำค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่าง ตรงหน้าเขาเงานั้นเปลี่ยนเป็นร่างของสมชายดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้งแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า หมวดฉันไปกับนายไม่ได้ หัวใจของวิชัยหล่นวูบหมายความว่าไง สมชายยิ้มเศร้าๆ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว ไม่ วิชัยเอื้อมมือไปจับไหล่เพื่อน ฉันจะพานายออกไป หมวดนายต้องออกไปก่อน เสียงรอบตัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเงาดำรอบตัวพวกเขาเริ่มคืบคลานเข้ามามันพยายามจะดึงสมชายกลับไป สมชายผลักวิชัยออกไปดวงตาของเขาสั่นไหว นายต้องรอด ทันใดนั้นแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นรอบตัว มันสว่างจนเงาดำทั้งหมดกรีดร้องเผาไหม้มันจนละลายหายไป แสงนั้นกลืนกินร่างของวิชัยทั้งหมด ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือรอยยิ้มสุดท้ายของสมชาย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป วิชัยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงหอบหายใจเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นดินนอกบ้านร้าง หลังนั้นท้องฟ้าสีเทาหม่นเหมือนพายุเพิ่งผ่านไป เขายกมือขึ้นมาดูเหงื่อท่วมตัวแต่ไม่มีบาดแผลใด ฮ่าฮ่าเขาหันไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้งประตูที่เคยเปิดอ้าตอนที่พวกเขาเข้าไปบัดนี้ปิดสนิทหน้าต่างทุกบานเต็มไปด้วยเถาวัลย์เหมือนบ้านร้างที่ไม่มีใครอาศัยมานานหลายปี ไม่มีร่องรอยของสมชาย เขาพยายามตะโกนเรียกชื่อเพื่อนแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ สมชายหายไปแล้ว แต่เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้นและเดินออกจากที่นั่นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นที่ข้างหู ฉันยังอยู่ เสียงของสมชาย วิชัยตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลง สายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านไป เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ยังติดตามเขาออกมาด้วย